Breathing underwater, deeper than the waves, floating like a feather to another day, another day, another day. Beneath the waves, I find.
พงศาวดารภูตเทพตอนที่สามร้อยแปดสิบสอง พวกมันกำลังคิดจะทำอะไรกับทะเลสาบเทวะกันหยุดพวกมันเอาไว้ซะขอรับ ปกป้องนายน้อยเนี่ยหลี่แล้วเข้า ป้องกันเอาไว้ เย่ละสิมีพลังมังกรเพลิงบางส่วนหลุดลอดออกไปได้ ท่านพี่ซิงหยุนกูเป่ยเตรียมพร้อมถอนกำลังได้โอ้ทุกคนเตรียมถอนกำลังเร็วเข้าพวกเราไม่มีเหตุผลให้อยู่เล่นกับพวกเขาไปมากกว่านี้แล้วบอกกูเหิงไปว่าเตรียมร้องไห้ได้เลยตามข้ามาเร็วเราจะฝ่าวงล้อมออกไป ลีซิงหยุนคิดจะหนีอย่างนั้นหรือ นะนี่มันทะเลสาบเทวะแห่งสุดท้ายของข้าเนี่ยหลี่มันทำอะไรของมันกันถ้าหากว่าพวกเราต้องการทะเลสาบเทวะพวกเราก็ทำเพียงก่อสงครามกับกองกำลังอื่นๆเพื่อแย่งชิงมันมาแต่ว่าตอนนี้พวกเราไม่เหลือแม้แต่ทะเลสาบใดๆเลยข้าจะสังหารพวกเจ้าทั้งหมดซะฆ่ามัน เนี่ยหลี่สังหารเจ้าเด็กนั่นซะแล้วนำแหวนมิติของมันมาให้กับข้ามันนั้นจะต้องนำบางอย่างออกจากทะเลสาบเทวะแล้วใส่ไว้ในแหวนมิติเป็นแน่ฆ่ามันพวกเจ้าหนีไปก่อนเลยไม่จำเป็นต้องสนข้าข้านั้นหาได้เก็บมันไว้ในแหวนมิติแต่ว่ามันอยู่ในภาพวาดหมื่นแม่น้ำขุนเขา ฆ่าเนี่ยหลี่ซะ มียอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์ห้อมล้อมข้าอย่างนั้นหรือเช่นนั้นก่อระดับหกคงไม่อาจจะรับมือได้แน่ก่อนที่ข้าจะถูกสังหารนั้นข้าจะต้องเก็บเอาก่อวิเศษระดับหกไปเก็บไว้ในภาพหมื่นแม่น้ำขุนเขาเสียก่อนข้าไม่ยอมให้กูเหิงได้มันไปแน่ เร็วเข้าพวกเรารีบจับและขโมยสมบัติเขามาเร็วเข้ามากับข้าสิ นี่มันเกิดความผันผวนของพื้นที่และเวลากระจายออกไปอย่างรวดเร็วข้านึกว่าแหวนที่เสี่ยวอยู่สวมใส่อยู่นั้นเป็นแค่ของธรรมดาที่ไม่น่าสนใจแม้แต่น้อยแต่มันกลับเป็นของวิเศษแห่งพื้นที่และห้วงเวลา หยุดพวกมันเอาไว้เร็วเข้า ฮะหายไปแล้วหนีไปได้อย่างนั้นหรือนี่พวกเขาจู่ๆก็หายไปพวกเขาหนีไปได้แล้วอย่างนั้นเหรอทุกคนถอยกำลังเร็วเข้า ฮึพวกนั้นถ่วงเวลาข้าเพื่อให้เนี่ยหลี่หนีไปได้สินะจัดการพวกมันซะอย่าให้พวกมันหนีไปได้ฆ่ามัน นายท่านแม้ว่าพวกเราจะตามพวกเขาไปหลายร้อยไมล์แต่พวกเขานั้นก็ยังหนีไปได้แน่นอนว่าข้ารู้อยู่แล้วแหละแล้วมีคนล้มตายไปจำนวนเท่าใดบ้างล่ะ จากการประเมินคร่าวๆกองกำลังอสูรและกองกำลังเส้นทางสวรรค์ได้รับบาดเจ็บล้มตายไปกว่า ห้าพัน คนส่วนกองกำลังของเขานั้นบาดเจ็บล้มตายไปกว่า หกพัน คนส่วนกองกำลังของหลี่อยู่ฟงนั้นล้มตายไปกว่าพันคนแต่ว่าทะเลสาบแห่งเทพทั้งสามของเรานั้นได้ถูกทำลายลงไปแล้วความเสียหายนั้นเกินกว่ากองกำลังอสูรและกองกำลังเส้นทางสวรรค์ได้รับหลายเท่านักหากว่านี่เป็นเพียงแค่ความขัดแย้งทั่วไปเราผู้อาวุโสคงจะไม่สนใจแต่ว่าก็ไม่เคยมีการทำลายทะเลสาบแห่งเทพมาก่อนข้าไม่เชื่อหรอกว่าเราผู้อาวุโสจะยอมอยู่นิ่งเฉยอีกต่อไปกูเป่ยข้าจะคอยดูว่าตำแหน่งผู้สืบทอดระดับที่หนึ่งของเจ้ามันจะยังมั่นคงอยู่หรือไม่กำนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์กันข้าจะต้องให้ผู้อาวุโสนั้นกล่าวโทษกูเป่ยที่มาทำลายทะเลสาบแห่งเทพของข้าวันต่อมาเหตุใดกันเนี่ยหลี่และเสี่ยวอยู่จึงยังไม่กลับมากันสิ่งที่เสี่ยวอยู่ปลดปล่อยออกมาในตอนท้ายนั้นคงเป็นค่ายกลรูปแบบวงกลมดูเหมือนว่าจะเป็นประเภทที่ควบคุมพื้นที่และมิติเวลาได้ยังไงก็ตามแต่พวกเขาได้วางชะตาวิญญาณไว้ในห้องโถงวิญญาณแล้วถึงจะโชคร้ายก็ถูกสังหารเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเจ้าไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลเกี่ยวกับพวกเขาหรอกนะถ้าเช่นนั้นพวกเราลืมเรื่องนี้ไปก่อนเรามาพูดคุยเกี่ยวกับการชดเชยให้กับสมาชิกในกองกำลังที่ต้องตายไปเสียก่อน นายน้อยเป่ยข้าได้ข่าวมาว่ากูเหิงนั้นได้เข้าพบกับเหล่าผู้อาวุโสเพื่อที่จะร้องเรียนและกล่าวหาท่านขอรับกล่าวหาข้าอย่างนั้นเหรอดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่กองกำลังเส้นทางสวรรค์และกองกำลังอสูรของนายน้อยไปทำลายทะเลสาบแห่งเทพทั้งสามแห่งของพวกเขาขอรับการทำลายทะเลสาบแห่งเทพนี้ก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเรื่องนี้จริงๆแล้วพวกเราก็ทำเกินไปไม่น้อยแต่ว่าเรื่องนี้เมื่อเทียบได้กับที่พี่สาวของข้าถูกวางยาพิษยังถือว่าน้อยเกินไปนะไปจับตาดูให้ข้าทีว่ากูเหิงนั้นคิดจะกล่าวหาเรื่องใดข้ากันกูเหิงนั้นได้นำผู้อาวุโสของตระกูลกู่กว่าสิบคนเพื่อไปกดดันท่านผู้นำตระกูลให้ปลดท่านออกจากผู้สืบทอดลำดับที่หนึ่งและต้องการให้ท่านชดใช้ความเสียหายจากการทำลายทะเลสาบแห่งเทพทั้งสามของเขา หนึ่งในผู้อาวุโสที่ให้การสนับสนุนท่านกู่หลานจึงได้แอบแจ้งให้กับคุณหนูและคุณหนูให้บอกให้ข้ารีบมาแจ้งแก่ท่านก่อนหน้าที่ข้าจะแสดงฝีมือที่แท้จริงออกมากูเหิงนั้นได้เป็นผู้สืบทอดลำดับที่หนึ่งเขาได้ใช้ตำแหน่งนั้นสร้างความสัมพันธ์กับเหล่าผู้อาวุโสและในตอนนี้พวกเราได้ทำลายทะเลสาบแห่งเทพทั้งสามแห่งของกู่เหิงไปกูเหิงจะต้องแก้แค้นเรื่องนี้เป็นแน่จึงคิดใช้กำลังของเหล่าผู้อาวุโสมาจัดการกับข้ากูเป่ยแล้วเจ้าคิดจะทำเช่นใดกันล่ะข้าน่ะมีทางออกอยู่แล้วกูเหิงเจ้าช่วยไปตรวจสอบว่ากูเหิงนั้นติดต่อกับผู้อาวุโสท่านใดบ้างขอรับดูท่าว่าจะเกิดปัญหาอีกแล้วสินะ ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละเอาละครับในคลิปนี้นะครับผมรวมตอนที่ สามร้อยแปดสิบสองจุดสอง มาให้ด้วยนะครับ จากตอนแรกลงไปแค่ สามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง และแค่ได้ประมาณ สอง นาทีเองนะครับ มารวมกับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะได้ระยะยาวขึ้นแล้วนะ ประมาณ ห้า นาทีละ หวังว่าจะไม่สั้นจนเกินไปแล้วนะครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกทีในวันพุธหน้านะครับ แบบรวมตอนให้ละกัน เดี๋ยวผมไม่หั่นละ ต่อให้มันออกช้าแล้วกัน เว้นแต่ว่ามันจะยาวแล้วกันเนอะ ถ้ายังไงก็ไว้เจอกันอีกทีครับ สวัสดีครับ